สวัสดีค่ะ เจอกับยายเปิ้ล สเปน Channel ค่ะ จะมาร้องเพลงคืนเมื่อปีกลายนะจ๊ะ ไม่มีดนตรีนะคะ เพราะว่าร้องยากมากค่ะสำหรับสำหรับยายเปิ้ลนะคะ งานวัดปีกาย มีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียว มีเธอของเกี่ยวข้อง เดิน แต่ ปีนี้มันดูเขินเขิน ไม่มีคู่เดิน เชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีงานล้น และภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ไม่น่า เบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขน จูจี เศร้า เศร้า แต่เราคนเดียว ขาดคู่เดินเที่ยว เดินเกี่ยวคงชมงานนี้ มองเห็น ลิเก ลองจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้า สวรรค์ก็ มี โทษคำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมาร่วมปิดทอง ขอบคุณนะคะที่รับชมยายเปิ้ลกำลังหัดร้องนะคะขอบคุณค่ะ